มามาลาลา นี่สวัสดีทุกคน เฮ้อะอัม นี่พระราชา นี่คือพระราชาอย่างยิ่งใหญ่ ดูน้องเล่นละครซะสนุกเลยนะเนี่ย อ่ะอืมอืมผมมือใครอะครับ คุณคืออืมผู้ช่วยนะ ทำไมผมถึงเป็นผู้ช่วยฮะถ้าคุณช่วยได้ทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะเลือกคนที่เป็นเพื่อนผม ใครนะใครนะใช่ใช่ใช่ใคร ไม่รู้เหมือนกัน ใครนะเออต้นไม้หรือเปล่า ฉันชอบต้นไม้นะ เฮ้เฮ้ฉันเป็นหญ้า ต้องเป็นเป็ดแน่ เลนโบ ขอตบมืออย่างยิ่งใหญ่ด้วยเลนโบ ขอบคุณค่ะ คุณคือเพื่อนผม อีกคนหนึ่งนะจ๊ะ ต้องครบสี่คน เออนี่ค่ะ ฮะ ฮะ พี่คะนั่นเสียงอะไรน่ะฮะอะไรจ๊ะพี่จะนั่งกินมาม่าทันที ฮ่า ทำไมเหรอ มันมีคนโทรมาค่ะได้ยินเสียง ทำไมอ๋อนั่นเสียงมือถือพี่ เอิมเอิมเออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน ฮะสวัสดี เธอโทรมาทำไมเนี่ย วันนี้เราไม่ไป ไปแช่น้ำออนเซ็นหรอปะ เออแม่เธอจะไม่ว่าเหรอ ไม่หรอกไปกันเถอะแม่ไปกันนะ อะไรอะคะ เพื่อนจะมาเหรอฮูเร่ฮูเร่เพื่อนจะมา โอ้ย ดังจังเลย มันเช้าอยู่นี่เสียงมันไม่ก้องหรอก <laughs> แต่เพื่อนไม่ได้มา อ้าว โห <laughs> หยุดแกล้งร้องไห้ได้แล้ว แล้วเพื่อนโทรมาทำอะไรอ่ะ นี่จะไปไหม ไปอะไรเหรอจะไปไหนอะไปมอเหรอ เบื่อมอมอไม่ค่อยมีอะไรเลยซื้อก็มีแต่ของใช้พี่นั่นแหละไม่ซื้อของเล่นให้หนู อ๋อ ไม่ใช่มอแล้วที่ไหนอะ อืม ไปแช่น้ำออนเซ็นกันไหม ทำไมอะคะ ก็ที่เพื่อนพี่โทรมาบอกกับเพื่อนหนูอะโทรมาบอกเพราะว่าจะมาแช่น้ำออนเซ็น จริงอะคะ เย่เย่เย่แล้วเราจะเจอเขาไหมคะ เจอ เฮ้ยเราจะได้เล่นกันด้วยแล้วก็เล่นตอนแช่น้ำออนเซ็นด้วย เปลี่ยนชุดด้วยนะทำไมอะ เราต้องโดนน้ำไง อุ่นๆนะ ต้องโดนน้ำเหรอคะ ชุดนี้กันน้ำได้นะคะ ชุดเนี้ยคือชุดว่ายน้ำด้วยค่ะ <laughs> ได้แต่จริงๆเขาให้ใส่ชุดแบบผ้าเช็ดตัว ไม่ได้ค่ะ ไม่อยากใส่ หามนี้แหละไป ไปกันเก็บของเก็บของให้เรียบร้อยก่อนไหมลกก็ลก เดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ ช่างมันเถอะ งั้นไป สามสอง สามสองหนึ่ง ไม่ใช่พี่ต้องเป็นสามสอง หนึ่งเดี๋ยวค่อยถึง อ๋อจ้ะสามสอง เฮ้ยเมื่อไหร่เพื่อนจะมาโทรไปแล้วไม่เห็นรับเลย ใช่ไหมเนาะ ใช่ค่ะเมื่อไหร่พี่ต้ากับพี่ลิต้าจะมา <sighs> หนูไม่เคยแช่บ่อนะอารันเซนเลย พี่ก็ไม่เคยพี่เพิ่งมาเนี่ย ครั้งแรกเพื่อนพี่เคยบอก เหรอคะ ส่งนี่ไงแมปในมือถืออะ อ๋อค่ะ <laughs> โทษทีเรามาสายอะ ไม่เป็นไรเรามาแช่บ่อน้ำออนเซ็นกันไหม พี่เสียงอะไรซูซู พึ่งเหรอหรือว่าไปสวนสัตว์แต่สู้สู้ ไม่ใช่เสียงบ่อน้ำออนเซ็นร้อนๆน่ะ เหรอคะ อืม พี่อะคะนั่นคือใครน่ะ เขานอนเหมือนเขาเป็น เขานอนทำไมอ่ะนี่ไม่ใช่บ้านเขาคุณคะนี่ไม่ใช่บ้านคุณนะคะคุณนอนได้ยังไง น้องอย่าไปกวนเขานี่ที่นวด อ้าวเหรอคะเอาลูกกระบ้านของเขาที่นอน โอ้ยอย่าไปยุ่ง เมื่อไหร่จะได้นวดสักทีคะโอ้ไม่ไปละกลับบ้าน อ้าวอิง ฮะเธอคือใครฉันไม่ได้อิง ฉันคือนิชาค่ะ อ้าวแล้วอิงอ่ะไม่รู้จักค่ะ พี่เขาวับหายไปได้ยังไง ไม่รู้ นี่ ลิต้าเธอมาแล้วเนี่ยฉันให้น้ำเธอกินมายังเนี่ยขวดฉันเนี่ย ครับน้องถือฝั่งนะแล้วของหนูอ่ะ หนูไม่ต้องกินอ่ะ อันนี้ให้ ให้ลิต้านะแล้วหนูอ่ะ อ๋อเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้ นี่น้ำหมอน้ำที่เดี๋ยวฉันก็กินน้ำเปล่าปกติก็ได้นี่น้ำอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นน้ำมีประโยชน์นะเราอะเคยกินแล้วเห็นไหม มีประโยชน์สำหรับแก่ตัวเราอ่ะนั้นไปเล่นกันไป ไปเลยแล้วมันคือน้ำอะไรอะทำมาจากอะไรสมุนไพรน่ะมีประโยชน์ โอเคมามามาฝากวางไว้ตรงนี้ก่อน ได้ได้ได้จะใครจะไปรู้เนี่ย เออฉันเก็บไว้ในกระเป๋าก็แล้วกัน ฮะ เอาฟัฟฟี่เธอมาได้ยังไงเนี่ยเอาโคเก้เธอมาได้ไงเนี่ย เอามาได้ไงอุ้ยโอ้ยอย่าเรื่องมากนะไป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 เมื่อไหร่จะได้ไปแช่ออนเซ็นสักทีมาเปลี่ยนชุดกันไป แล้วหนูไม่มีชุดอะค่ะหนูใส่ชุดนั้นได้ไง แล้วแล้วพวกเราสองคนไม่เป็นไรเรามีอันนี้ อ๋อเธอพกมาเองด้วยเหรอ อืมแล้วก็ซื้ออะเอาเร็ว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 เปลี่ยนวับกันสามสองเปลี่ยนชุดสามสอง วับเปลี่ยนชุดไปเลยสามสองเสร็จแล้วมาหนึ่ง ไปใช้ได้แล้วปะเอาของฝากไว้วางตรงนี้ เออ ตรงนั้นฝากได้ไหมน่ะเป็นล็อกเกอร์ได้ขอฝากหน่อยได้ไหมคะ เลือกเลือกได้เลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้คนอื่นเขา เอาของอื่นวางไว้เอาวางไม่ได้วางตรงนี้จองโต๊ะไป ไม่ต้องวางเลยละ แล้วแล้วโคเก้กับป๊าปี้คะให้เขาไปแช่ด้วยไง เออก็ได้ค่ะเอาน้ำของเธอไปกินด้วยไปแช่กัน น้ำฉันเอาไปกินด้วย กินระหว่างแช่ แล้วหมาอยู่บ่อไหนอ่ะ หมาเฝ้าไว้น่ะของเฝ้าของได้แล้วโคเก้อะโคเก้ช่วยเฝ้าปลอดความปลอดภัยโคเก้สู้ได้ สู้ทำไมคะไม่ดีนะรีบๆไปเถอะ มันมีพลังนี่โอ้จำไม่ได้เลยอันนั้นแปลกันเถอะ ไป ขึ้นบ่อไหนดีบ่อนั้นก็ได้ ไปไปไป ขึ้นไปก่อนเลยนะได้ค่ะ ฮ่าสบาย ไหนตาฉันขึ้นบ้าง เอาเป็นอะไรน้อง มันร้อนจีเลยค่ะ บ่อน้ำนี้พี่จะมาต้มหนูเหรอบ่อบ่อนี้จะต้มอ่ะอ่ะอ่ะ นี่มันเป็นบ่อออนเซ็นดูพี่ยังไม่กลัวเลยดูสิเข้ามาขึ้นได้เลย เห็นไหมชิต้าเขาก็ไม่กลัวเห็นไหม มันอุ่นๆนะทิก้ามันไม่รู้สึก เป็นอะไรหรอกบ่อน้ำร้อนอันนี้มันไม่ต้มเราหรอกมันแค่ทำให้เราอุ่นๆวอร์มๆน่ะ มามาน้องมาน้องมามานะ มันร้อนสุดๆเลยค่ะ อุ่นๆอย่างนี้แหละบ่อออนเซ็นเนี่ยก็เป็นแบบนี้ โอ้สนุกที่สุด ฮ่า relaxing ที่สุดเลย พี่ลืมไปมันมีนี้ นะค่ะโอ้ตกตลอดเลย อืม เฮ้ยไม่ร้อนอุ่นๆแล้ว เดี๋ยวก็ชิน อืมคือ ดื่มน้ำไหมล่ะ ไม่เอาค่ะพี่ดื่มไปแล้ว โอ้ยทำไมคนน่ะได้มานั่ง ได้มาเล่นบ่อออนเซ็นทำไมพวกเราต้องมาเฝ้าของซะ ใช่ใช่ใช่ทำไมฉันต้องเป็นคนต่อสู้คนสมมติคนไม่ดีมาขโมยทำไมฉันต้องเป็นรปภยืนรอเนี่ยโอ้ยอยากมาแช่บ้างจัง ใช่อยากกลับบ้านแล้วทำไมแช่ให้อะไปกลับบ้านแช่ที่บ้านก็ได้แช่อะไรล่ะเป็นน้ำอาบน้ำอยู่ในอ่างน้ำเย็นๆปกติอะสิ ปกติอันนั้นร้อนนั้นอยากบายแล้วอยากกลับบ้านนั้นบายบายนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายลาแทนนิชานะคะ อู้ รู้แล้วทำไมเธอถึงเป็นตัวรปภที่ เอ็ม วี พี เพราะว่าฉันตัวใหญ่นั่นเอง ตัวเล็กแล้วก็กลายเป็นตัวใหญ่ได้บ๊ายบาย สบายสุด ใช่ โหยเขายิ้มแฉ่งเลย งั้นบายค่ะบาย บายค่ะคุณผู้ชม